ข้อ 47 นะครับ ข้อใดหมายถึงปัจจัยทางชีวภาพหรือปัจจัยทางกายภาพที่เป็นตัวกำหนดจำนวนสมาชิกของประชากรสิ่งมีชีวิต ที่จะมีได้ในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง มีการอพยพเข้า ปัจจัยจำกัด limiting factor carrying capacity นะครับ ความหนาแน่นของประชากร ตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อที่จะเป็นตัวที่เป็นปัจจัยทางชีวภาพหรือปัจจัยทางกายภาพก็คือสิ่งแวดล้อมที่จะมาอยู่หรือที่อยู่อาศัยนั่นเอง ทีนี้ตัวไหนที่จะเป็นตัวกำหนดจำนวนสมาชิกก็คือตัวนี้นะครับ คือ carrying capacity นะครับ อันนี้ที่จริงถ้าพอได้ภาษาอังกฤษตรงนี้ก็บอกแล้วนะว่ามันคือความจุที่จะสามารถจุประชากรในสิ่งแวดล้อมนั้นๆได้นั่นเองนะครับ คือถ้าเกิดว่า สิ่งแวดล้อมนั้นมีความสามารถหรือ capacity ในการรองรับประชากรเยอะก็จะ มีสมาชิกในตัวสิ่งแวดล้อมนั้นเยอะนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นพวก แล้วถามว่ามันจะรองรับได้มากหรือน้อยเนี่ย เกิดจากอะไรก็คือเกิดจากปัจจัยทางชีวภาพหรือปัจจัยกายภาพนะครับ ก็คือชีวภาพก็คือมีที่อยู่ที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ ปัจจัยทางกายภาพก็คือพวก อุณหภูมินะครับความชื้นแสงแดดเนี่ยเหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า ถ้าเกิดทางชีวภาพก็มีต้นไม้มีหญ้าให้สิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัยอยู่เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตนั้นไหมอะไรแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า carrying capacity นะครับ หรือว่า ความสามารถในการ รับ ความสามารถในการรับการ ความจุง่ายๆความจุที่จะสามารถรับประชากรเข้ามาอยู่ได้นั่นเองนะครับ เราจะเรียกว่า carrying capacity นะครับ ซึ่งถ้าจะมี carrying capacity เยอะเนี่ยนะครับ ปัจจัยทางชีวภาพ ปัจจัยทางกายภาพก็ต้องพร้อมนะครับ นั่นเองนะ ก็เลยตอบข้อ 47 ก็เลยตอบข้อ 3 นะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ข้อ 48 นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดเหมาะสมที่สุดสำหรับอธิบายว่าเหตุใดนกหลายชนิดจึงอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันโดยไม่มีการแบ่งแย่งแข่งขันกัน ข้อ 1 นกเหล่านั้นสามารถสืบพันธุ์กันได้ นกเหล่านั้นเป็นสมาชิกของประชากรเดียวกัน การใช้ปัจจัยต่างๆของนกเหล่านั้นต่างกันไป อาหารของนกเหล่านั้นมีปริมาณเพียงพอตลอดเวลา นกเหล่านั้นมีอัตราการตายเท่ากับอัตราการเกิดนะครับ ข้อนี้ที่มันจะทำให้นกนั้นไม่มีการแข่งแย่งกันนะครับ ก็คือข้อที่ 3 นะครับ คือ มีการใช้ปัจจัยต่างๆของนกนั้นต่างกันนะครับ คือนก อาจจะ นกชนิดนี้อาจจะต้องการใช้ปัจจัยทางชีวภาพอีกแบบนึงนะครับ กินกุ้งแบบเนี้ย แต่นกอีกชนิดนึงอาจจะกินปลาเล็กแบบเนี้ย อีกชนิดนึงอาจจะกินปลาใหญ่แบบเนี้ยนะครับ ถึงจะไม่เกิดการแข่งขันกัน หรือแข่งแย่งกัน ถ้าเกิดว่าใช้ ตัวปัจจัยเดียวกันยังไงยังไงถึงมีมากเท่าไหร่นะครับ มันก็ต้องมาแย่งกันอยู่ดีนะครับ ดังนั้นถ้า ที่จะอธิบายว่านกหลายชนิดเนี่ยที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่แข่งแย่งกันก็คือมันไม่ได้ใช้ปัจจัยนั้นร่วมกันนั่นเอง นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ร่วมกันถึงจะมีเยอะก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องมาแย่งกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยตอบข้อ 3 นะครับ คือมันจะต้องใช้ไปคนละตัวเลย เช่น อาจจะชอบกินกุ้ง อาจจะชอบกินปลาเล็ก อาจจะชอบกินปลาใหญ่ บางชนิดอาจจะชอบกินแมลงแบบเนี้ย คือจะต้องใช้ปัจจัยคนละอันไปเลยนะครับ ข้อถัดมานะครับ ข้อ 49 นะครับ บอกว่าหลังจากป่าเบญจพรรณถูกไหม้จนไม่เหลือต้นตอใหญ่ๆแล้ว สิ่งใดมีโอกาสเกิดขึ้นบริเวณนั้นมากสุด มีการเปลี่ยนแปลงปฐมภูมิกับทุติยภูมิ ข้อที่เราจะตัดได้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบปฐมภูมิเนี่ย เราจะตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแบบปฐมภูมิเนี่ยจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากเดิมเนี่ยไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตเดิมอยู่เลย เช่นหินบนภูเขาไฟไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตเดิมอยู่เลย มีมอสไปเกิดขึ้นแบบนี้เราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบปฐมภูมิ แต่ถ้ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว เช่น มีต้นไม้ขึ้นอยู่แล้ว แล้วโดนไฟไหม้แบบนี้เราจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ ดังนั้นข้อแรกที่เราจะตัดได้เลยคือข้อ 5 ที่เป็นปฐมภูมินะ ข้อ 3 ข้อ 1 นะครับ มีข้อที่ น่าจะถูกอยู่ 2 ข้อนะครับ คือเปลี่ยนแปลงแบบทุติยภูมิจนกระทั่งได้สังคมพุ่มไม้เป็นสังคมสมบูรณ์ เปลี่ยนแปลงแบบทุติยภูมิจนกระทั่งได้ป่าเบญจพรรณแบบเป็นสังคมสมบูรณ์นะครับ เวลามันเปลี่ยนแปลงก็จะมีการพัฒนาการจากไม้พุ่มนะครับ ไปเป็นป่าเบญจพรรณ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม้พุ่มเนี่ยจะใช้เวลาที่มันเกิดขึ้นน้อยกว่า พอไม้พุ่มเกิดต้นไม้ใหญ่ก็จะเริ่มเกิด พอต้นไม้ใหญ่เกิดขึ้นไปปุ๊บก็จะบดบังแสง เมื่อบดบังแสงเสร็จปุ๊บทำให้ไม้พุ่มเจริญเติบโตได้ไม่ดี ในที่สุดก็จะหายไป ก็จะเหลือแค่ป่าเบญจพรรณที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่จะเป็นสังคมที่สมบูรณ์ ก็เลยตอบข้อ 4 นะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ เป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วก็ถามไม่ยากเลย นะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อ 50 นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดเป็นป่าไม้ผลัดใบทั้งหมดนะครับ ป่าไม้ผลัดใบคืออะไร ป่าไม้ผลัดใบก็คือป่าไม้ที่มีการผลัดใบตามฤดูกาลนั่นเอง นะครับตัวอย่างก็เช่น ข้อแรกถูกเลยนะเนี่ย ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ แล้วก็ป่าทุ่งเนี่ยนะครับ จะมีการผลัดใบตามฤดูกาลนะครับ ป่าดิบเขาเนี่ย ป่าทุ่ง ป่าทุ่งนี่ถูกนะครับ สนเขาพวกเนี้ย ในบาง ป่าพวกดิบเขาพวกนี้บางฤดูอาจจะไม่มีการผลัดใบนะครับสนเขาดิบแล้งป่าหญ้านะครับ ป่าชายเลนอันนี้ก็ผิดตรงนี้นะครับป่าหญ้าผิดตรงนี้นะครับสนเขานะครับป่าสนป่าชายหาดเบญจพรรณนะครับป่าชายหาดนะครับ โอเคข้อที่จะเป็นป่าผลัดใบได้ ครบถ้วนนะครับก็คือป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณแล้วก็ป่าทุ่งนั่นเองนะครับข้อ50ก็เลยตอบข้อ1นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ
โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม.4 ถึงม.6 โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป